คนเหนือคนตอนที่ 15 เย็นย่ำใกล้ค่ำความมืดเริ่มโรยตัว หมวยปิดร้านแล้วขนของขึ้นรถโดยไม่รู้ว่าตนเองตกอยู่ในสายตาของสิงขอนกับลูกน้องที่จอดรถซุ่มมองมาสักพักหนึ่งแล้ว ทันทีที่หมวยขึ้นรถ สิงขอนยิ่งมั่นใจในสิ่งที่คิด เขาสบถออกมาอย่างมาดหมายนางหมวย หารู้ไหมว่าอีกมุมหนึ่งเมฆาก็จับจ้องพวกสิงขอนไม่วางตาเช่นกัน มันมาดูหมวยทำไม หรือว่า เมฆาพึมพำแล้วเคลื่อนตัวไปที่รถหมวยอย่างเร็ว โดยไม่มีใครทันสังเกต ขณะนั้นสิงขอนกับลูกน้องก็เตรียมออกรถเพื่อสะกดรอยตามหมวย แต่ทุกคนไม่รู้ว่าเมฆาได้ซ่อนตัวในท้ายรถกระบะรถหมวยไปแล้ว ส่วนที่แคมป์กลางป่าของบิลลี่และพวกทหารของผู้พันอู่ถัน แสงสว่างจากกองไฟส่องให้เห็นชัดเจนว่ามีทหารจำนวนมากเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อตอนกลางวัน บิลลี่เห็นแล้วอดสงสัยไม่ได้ ถามหัวหน้ากลุ่มทหารว่าผู้พันอู่ถันส่งทหารมาทำไมเยอะแยะ นี่ยังไม่หมดนะ คิมหันถูกมัดกับต้นไม้ได้ยินบทสนทนานั้นก็พูดยียวนกวนประสาทพวกมันว่า อะไรกัน เอามาตายแค่นี้จะพอเหรอ ทันใดนั้นหัวหน้าทหารตรงเข้าปล่อยหมัดใส่คิมหันอย่างแรง ไอ้ปากหมา จากนั้นบิลลี่ตามเข้าไปซ้ำอีกที ก่อนจิกผมคิมหันจนหน้าหงาย แกไม่รู้หรอกว่าของงวดเนี้ยมันมูลค่าขนาดไหน คิมหันสะดุดกึก คิดปราดเดียวก็แกล้งต่อปากต่อคำ แล้วมันมูลค่าขนาดไหนล่ะ นับไม่หมดหรอก ของเป็นร้อยๆตัน ของขนาดนั้นจะส่งของรับของกันที่ไหน มันไม่ใช่น้อยๆ ก็แก่งช้างข้ามไง กว้างขวาง ชัยภูมิเหมาะ ติดชายแดน เคลื่อนที่ได้เร็ว คิมหันพอใจกับข้อมูลที่บิลลี่หลุดปากมาด้วยอารมณ์โมโห แล้วเปลี่ยนเรื่องถามว่า แล้วแกจะทำยังไงกับฉัน รอผู้พันอุทันมาก่อน แกก็จะรู้ว่าแกจะเป็นปุ๋ยหรือเป็นอาหารสัตว์ หัวหน้าทหารตอบเสร็จก็เดินเหยียดยิ้มสะใจจากไปพร้อมบิลลี่ ทิ้งให้คิมหันหนักใจแต่ยังไงก็ต้องคิดหาทางเอาตัวรอด เขาไม่ยอมจบชีวิตแค่นี้แน่ ห่างจากแคมป์ไปพอสมควร แสงฉายกับจอบิซุ่มดูพวกมันอยู่พักหนึ่งแล้ว จริงอย่างที่มันว่ามันเอากำลังมาเพิ่ม แค่นี้เองจะไปกลัวมันทำไม เรื่องคนฉันไม่กลัวหรอกแต่อาวุธนี่สิเราจะสู้มันยังไง และฉันก็เชื่อว่ามันต้องเสริมทหารมาอีกแน่ แสงฉายจำใจยอมรับเรื่องที่จอบีพูดมารู้สึกมืดแปดด้านไปหมดถามความเห็นจากจอบีว่าแล้วเราจะทำยังไงดี รอ จอบีตอบสั้นกระชับแต่ความหมายชัดเจนแสงฉายพยักหน้ารับอย่างไม่มีทางเลือกหมวยจอดรถหน้าบ้านหลังเก่าแล้วขนข้าวของลงเพื่อจะเอาเข้าไปให้คมในบ้านทันใดรถสิงขอนแล่นมาจอดใกล้ๆหมวยตกใจทำอะไรไม่ถูกโดนสิงขอนกับลูกน้องลงมาล้อมกรอบ สวัสดีหมวยวันนี้มาไกลนะเอาของมาให้ใคร เปล่าเอามาใช้เองสิงขอนมองยาและอาหารในถุงที่หมวยถือแล้วพูดกวนๆว่าเหรอนึกว่าเอามาให้ไอ้คมจากนั้นสิงขอนสั่งลูกน้องเข้าไปค้นในบ้านหมวยเหลิกหลักไม่รู้จะทำอย่างไรดีขณะที่เมคานอนซุ่มในกระบะท้ายรถแอบดูเหตุการณ์เงียบๆเมคามองผ่านช่องผ้าใบที่คลุมตนเองอยู่เห็นหมวยยืนหน้าซีดตัวสั่นอยู่ตรงหน้าสิงขอนส่วนในบ้านลูกน้อง4คนเข้าไปกระจายตัวกันค้นหาคมแต่สักครู่ก็ออกมาบอกสิงขอนว่า ไอ้คมไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ สิงขอนไม่เชื่อจะเข้าไปดูในบ้านด้วยตนเองแต่ไม่ลืมสั่งลูกน้องคนหนึ่งให้ดูหมวยไว้เมคาได้ยินทั้งหมดเขาพยายามหาทางออกมาช่วยหมวยเป็นอันดับแรก สิงขอนเข้าไปดูในบ้านอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมจึงเห็นร่องรอยการนอนและมีอาหารกับยาหลงเหลืออยู่ มันเคยอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นลูกน้องอีกคนกลับมาจากหลังบ้านบอกสิงขอนว่าพี่ครับมีร่องรอยคนหนีไปทางด้านหลัง รอยังไม่นานเลยครับ ตามไปมันเจ็บหนักขนาดนั้นคงหนีไปไหนไม่ไกลเอานางหมวยมัดไว้ที่นี่ลูกน้องรับคำและจัดการทันทีหลังจากจับหมวยมัดไว้แล้วพวกสิงขอนก็รีบแกะรอยตามคมไปทางป่าหลังบ้านกระทั่งลูกน้องไปเจอรอยเท้ายาวเป็นทาง พี่สิงขอนลูกน้องตะโกนเรียกสิงขอนเร่งฝีเท้าตามมาอย่างเร็วพอเห็นร่องรอยก็คำรามแค้น มันไปทางนี้ดูซิว่าจะหนีไปได้สักกี่น้ำแล้วทั้งหมดก็เร่งติดตามคมไปด้วยท่าทีกระเฮี้ยนกระหือรือหมวยถูกจับมัดอยู่กับเสากลางบ้านที่มืดสลัวไร้แสงไฟนอกจากจะกลัวคนแล้วสิ่งที่หมวยกลัวมากๆก็คือผีพอได้ยินเสียงแปลกๆก็แทบจะท่องนะโม เงาดำที่ก้าวเข้ามาทำให้หมวยสะดุ้งโหยงร้องลั่นว่าอย่าทำฉันเลย ฉันเอง ร่างนั้นปรากฏตัวในระยะใกล้ จนหมวยเห็นชัดอุทานด้วยความดีใจ พี่เมคา เรื่องมันเป็นยังไง เมคาซักถามพลางแก้มัดหมวยไปด้วย พี่คมถูกทำร้ายสาหัส หมวยไปเจอเข้าและพามาที่นี่ แล้วนายสิงขอนก็พาพวกมา ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่คมหายไปไหน เมคารับรู้แล้วรีบตามไปทางหลังบ้าน หมวยละล้าละลังตัดสินใจไม่ถูกจะเอายังไงดี เวลานั้นคมกระสือกระสนวิ่งหนีออกไปในสภาพอ่อนล้าอ่อนแรง แต่ก็บอกตนเองว่าหยุดไม่ได้ เขากัดฟันเคลื่อนที่ไปโดยมือจับปืนพกที่เอวตลอดเวลา เมคาลัดเลาะไปอย่างระแวดระวังเพื่อตามหาคมให้พบก่อนพวกสิงขอน จู่ๆหมวยวิ่งตามมาร้องเรียก พี่เมคา หมวยตามมาทำไม จะให้หมวยอยู่ยังไง หมวยกลัวผี จริงสิ แถวนี้หมวยชำนาญ รอบๆที่เนี่ยมีบ้านคนบ้างไหม มีแต่น้อยมาก แต่ละหลังห่างกันเป็นกิโล พี่เมคาถามทำไม เผื่อว่านายคมอาจจะไปหลบแถวนั้น อ๋อ มีโรงบ่มยาเก่าๆอยู่ ที่ไหน จากนี่ไปสัก3 กิโล งั้นรีบพาไปเร็ว ทางนี้ลัดไปแป๊บเดียวก็ถึง ว่าแล้วหมวยรีบนำทางไป ขณะเดียวกันนั้น สิงขอนกับลูกน้องยังแกะรอยตามคมอย่างไม่ลดละ แม้จะทั้งรกทั้งมืด แต่ทุกคนก็ดั้นด้นไปโดยเฉพาะสิงขอนที่กระเฮี้ยนกระหือรือต้องล่าตัวคมมาให้ได้ภายในคืนนี้ มึงไม่รอดแน่ไอ้คม ในที่สุดคมตะเกียกตะกายไปถึงโรงบ่มยา แล้วเข้าไปซ่อนตัวในสภาพอ่อนแรงเต็มที ไม่ช้าไม่นานพวกสิงขอนก็ตามมาทัน คมตื่นตัวเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้ากรูมา พร้อมเสียงตะโกนสั่งของสิงขอน มันต้องเข้ามาหลบในนี้แหละ หาให้ทั่ว คมซ่อนตัวและพยายามนิ่งให้มากที่สุด พร้อมกับคิดหาทางออก แต่จะสู้คงสู้ไม่ไหวแน่ ในขณะเดียวกัน สิงขอนกับลูกน้องก็เดินวนไปวนมาค้นหาไปทั่ว ผ่านไปสักพักเกิดเหตุการณ์ลุ้นระทึก สิงขอนเดินผ่านคมไปและลูกน้องเดินเฉี่ยวมา คมพยายามหาทางจะออกไปจากโรงบ่มยา แต่จนแล้วจนรอดก็ยังมองไม่เห็นหนทาง ฉับพลันทันใดลูกน้องคนหนึ่งของสิงขอนเห็นคมเข้าอย่างจัง แต่มันยังไม่ทันได้พูดได้บอกออกมาก็มีกระสุนปริศนาพุ่งเข้าใส่มันล้มลงสิ้นใจเสียก่อน สิงขอนกับลูกน้องที่เหลือหันควับไปก็เห็นว่าคนยิงคือเมคา ไอเซลแมน สิงขอนคำรามแค้น จากนั้นเสียงปืนก็ดังสนั่นจากพวกสิงขอนที่ระดมยิงใส่ไปทางเมคา คมฉวยโอกาสนี้เร้นกายออกไปแต่ก็ยากลำบากเพราะสภาพร่างกายไม่อำนวย เมคาหลบหลีกกระสุนจากพวกสิงขอนแต่สายตาจับจ้องมองมาที่คมพลางตะโกนบอกหมวยให้พาคมหนีไป แต่หมวยละล้าละลังร้องถามเมคาว่า ไปไหนหาตำรวจเหรอ ไม่ไปไหนก็ได้ที่ปลอดภัยเมคาพูดไปยิงตอบโต้พวกสิงขอนไปจนกระทั่งเห็นคมเผยตัวออกมาเมคาสั่งคมให้หนีไปพูดพลางยิงปกป้องให้คมด้วยส่วนหมวยก็วิ่งพรวดไปช่วยพยุงคมด้วยเหมือนกัน เมคาปิดทางไม่ให้พวกสิงขอนตามคมไปได้เขายิงหูดับตับไหม้ทำให้สิงขอนแค้นมากเอะอะโวยวายอย่างไม่สบอารมณ์โถ่เว้ย เมคาพยายามจะจับสิงขอนให้ได้เขายิงลูกน้องสิงขอนตายอีก2คนจนในที่สุดสิงขอนกับลูกน้องที่เหลือคนเดียวก็ตัดสินใจถอยหนีไปในความมืด ทางด้านหมวยที่พาคมไปขึ้นรถอย่างทุลักทุเลเพราะคมตัวใหญ่มากแต่พอได้ขึ้นรถแล้วค่อยเบาใจหน่อยหมวยขับรถพาคมไปตามท้องถนนโดยยังไม่รู้จุดหมายปลายทาง จะพาฉันไปไหน หมวยยังไม่รู้เลยพี่เมคาเขาบอกไม่ให้พาไปหาตำรวจแล้วหาที่ปลอดภัยให้พี่คม หาที่ปลอดภัยให้ฉันจริงเหรอเขาเกลียดฉันแทบจะฆ่าฉันสักพันครั้งมั้งแต่ครั้งนี้เขากลับมาช่วยฉัน พี่เมคาคงอยากจับพี่เข้ากระบวนการยุติธรรมมากกว่า เขาเป็นตำรวจที่ดีมากฉันภูมิใจในตัวเขา คมชื่นชมน้องชายแต่หมวยทำหน้างงๆสงสัย ถึงกับภูมิใจเลยเหรอพี่ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องเขาซะหน่อย นั่นสินะหมวยจะพาพี่ไปที่ไหนดีล่ะ ฉันรู้แล้วว่าจะไปที่ไหน คมนึกถึงใครบางคนจากนั้นเขาก็บอกเส้นทางให้หมวยขับรถไป ที่บ้านพักเนตรดาวในคืนเดียวกันภูผากับลูกน้องลอบเข้ามาอย่างเงียบเชียบเป็นเวลาที่เนตรดาวหลับสบายอยู่บนเตียงนอนภูผามาพร้อมกับชัยและโอพวกมันซุบซิบกันอยู่นอกห้องนอนภูผาสงสัยเมื่อไอโอเอาถุงใส่ผงบางอย่างออกมาโชว์ผงอะไรวะ ผงจงโครง ชัยกับภูผามองหน้ากันงงๆโออธิบายความทันที จงโครงคือคางคกชนิดหนึ่งที่ตัวใหญ่มากเขาเอาหนังมันมาตากแห้งและบดเป็นผงแบบนี้เดี๋ยวรมควันแล้วเป่าเข้าไปรับรองหลับลืมตื่น ภูผาชะงักไม่แน่ใจถามว่าไม่ตายแน่นะโอพยักหน้าบอกว่าไม่ตาย ไม่นานนักควันจากผงจงโครงก็ลอยผ่านช่องฝาห้องเข้าไปภายในด้วยฝีมือไอโอที่เป่าผ่านไม้ซางเนตรดาวหายใจเข้าไปหลับสนิทสักพักผู้ภูผาก็โผล่หน้าขึ้นมาตรงหน้าต่างมองไปยังหมวดสาวด้วยสีหน้ากระหยิ่มยิ้มย่อง เรียบร้อยครับพี่หนังจงโครงตากแห้งแล้วบดเป็นผงเนี่ยใครโดนรมควันเข้าไปรับรองหลับเป็นตาย โอเน้นย้ำสรรพคุณของผงจงโครงอีกครั้งภูผาพอใจสั่งโอกับชัยเอาตัวเนตรดาวมาเดี๋ยวนี้ หมวยใช้เวลาพอสมควรกับการขับรถมาที่บ้านตาจุ้นตามที่คมบอก มาถึงหมวยก็เคาะประตูรัวๆพร้อมส่งเสียงเรียกตาจุ้นเอ็ดอึงไปหมด ตาจุ้นตกอกตกใจเปิดประตูออกมาท่าทางยังงัวเงียผสมความเมา ในมือถือปืนลูกซองไว้ป้องกันตัว ร้องถามว่าใคร ฉันเองตาจุ้น คมพูดออกมา หมวยฮึดฮัดไม่ทันใจเลยพูดพรวด แหกตาดูหน่อยก็ดีนะตาจุ้น เมื่อเห็นว่าเป็นคมกับหมวยตาจุ้นนิ้วหน้าสงสัย เองสองคนเองเหรอ มาหาข้ามีธุระอะไรวะ โรงแรมเต็มน่ะ หมวยหยอกยิ้มยิ้ม ตาจุ้นสะดุ้งรับมุกแล้วบอกให้ทั้งสองคนเข้ามา ผ่านไปสักครู่ คมนั่งกึ่งนอนอยู่ในห้องของตาจุ้น คมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังแล้วสีหน้าหมองหม่นตาจุ้นฟังแล้วไม่รู้จะพูดยังไง ได้แต่สรุปอย่างปลงๆว่า เกิดมาหล่อก็อย่างนี้แหละ ต้องทำใจ แต่แหมมันล่อเองซะอ่วมเลย นั่นสิ หมวยเห็นด้วย ตอนเนี้ยฉันเป็นห่วงคุณพราวฟ้า คมพูดจากใจ หมวยสนับสนุนทันใด บุกเข้าไปฉุดเลยไหมล่ะ แต่ตาจุนส่ายหน้าไม่เห็นด้วย สภาพนี้เนี่ยนะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันก็แล้วกัน คมสีหน้ากังวลแล้วรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วเหมือนนึกได้กำชับหมวยว่า อย่าบอกเมคานะว่าฉันอยู่ที่นี่ จ้ะ หมวยไม่บอกหรอก หมวยไม่อยากให้พี่คมติดคุก หมวยไปก่อนนะ หมวยจากไปทิ้งคมไว้กับตาจุ้นอย่างหมดห่วง ภูผากับลูกน้องเอาตัวเนตรดาวมาที่บ้านหลังหนึ่งในสภาพที่เธอหลับเป็นตาย ลูกน้องวางเธอบนเตียงแล้วถอยห่างออกมาให้ภูผาเข้าไปแทน เนตรดาวนอนหลับสนิท ภูผานั่งข้างเตียงมองเธออย่างหลงไหลในความงาม ในที่สุดก็มีวันนี้ สวยเหลือเกิน ภูผาใช้สายตาโลมเลียเนตรดาวไปเรื่อย ก่อนจะค่อยๆก้มลงอย่างช้าๆเพื่อจูบเธอ แต่ทว่าปากยังไม่ทันกระทบปาก เนตรดาวก็ลืมตาขึ้นเบิกโพรงจนภูผาสะดุ้งตกใจ พริบตานั้นเนตรดาวก็เอาเข่ากระทุ้งท้องภูผาตามสัญชาตญาณแล้วทะลึ่งตัวขึ้นมาหวังเล่นงานมันซ้ำอีก ไอ้สารเลว โอ๊ย ไหนบอกว่าหลับลืมตื่นไงวะไอโอ เนตรดาวไม่รอช้าเตะต่อยภูผาแล้วแย่งปืนมันมาก่อนจะพุ่งออกไปนอกประตู ฉันยังไม่อยากฆ่าแก พูดขาดคำก็มีไม้ตะพดฟาดจากด้านหลังลงมาที่ข้อมือเธอจนปืนหล่น พอเธอหันไปก็เห็นกำนันสิงห์ยืนหน้าทะมึงทึง ภูผาถึงกับแหกปากด้วยความดีใจ พ่อ กำนันสิงห์ตบเนตรดาวเต็มแรงคว่ำไปเลือดกลบปาก ส่วนภูผารีบตะครุบตัวเธอไว้อย่างเร็ว ปล่อยฉัน ปล่อยก็ได้ แต่แกต้องเป็นเมียฉันก่อน ได้ แต่แกจะอดได้เฮโรอีนของกลางนั่น กำนันสิงห์หูผึ่งถามว่าแกว่าอะไรนะเฮโรอีนของกลางงั้นเหรอ เนตรดาวยิ้มรับภูผาไม่เชื่อบอกพ่อว่าอย่าไปเชื่อมันมันตอแหลฉันไม่ได้บอกให้พวกแกเชื่อนี่ เล่ามาถ้าฉันจับได้ว่ามันไม่จริงภูผาจะไม่ใช่ผัวคนเดียวของแกโน่นลูกน้องฉันข้างนอกทุกคนจะได้เป็นผัวแกทั้งหมด เนตรดาวเชิดหน้าไม่กลัวถามว่าพร้อมจะฟังหรือยัง สองพ่อลูกสบตากันนิ่งและมองไปที่เนตรดาวอย่างมีความหวังค่ำคืนเดียวกันเรืองเดชนั่งจิบกาแฟอยู่ที่ระเบียงเพียงลำพังสักครู่พราวฟ้าเดินเข้ามาทรุดลงนั่งข้างๆอ้าวลูกฟ้ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรค่ะลูกจะมาขอโทษเรื่องที่วันก่อนเสียมารยาทไม่ยอมเปิดประตูให้คุณพ่อเข้ามาคุยด้วย โถนึกว่าเรื่องอะไรตอนนี้คงคุยได้แล้วมั้ง พราวฟ้ายิ้มแทนคำตอบเรืองเดชจึงเอ่ยปากว่าตกลงเรื่องแต่งงาน ก็ตามนั้นละค่ะ เธอตัดบทเสียงเรียบแต่คนเป็นพ่อแปลกใจถามว่าทำไมดูง่ายจังพ่อคิดว่าลูกไม่ได้ชอบสิงขอน ค่ะไม่ได้ชอบอ้าวแล้วทำไมยอมแต่งล่ะ เพื่อความปลอดภัยของคุณพ่อไงคะ เรืองเดชยิ่งงงเข้าไปกันใหญ่ถามว่าลูกหมายความว่ายังไงพราวฟ้าถอนใจก่อนตัดสินใจพูดออกมาแทนที่จะตอบตรงๆ ทุกวันนี้คุณพ่อไว้ใจพี่สิงขอนแค่ไหนคะ มีอะไรหรือเปล่า ความซื่อสัตย์ลูกว่าพี่สิงขอนหมดความซื่อสัตย์ไปจากเรานานแล้ว เรืองเดชทั้งไม่เข้าใจทั้งโมโหไม่ว่าลูกรู้อะไรมาช่วยบอกพ่อได้ไหม ได้สิคะถ้าคุณพ่ออยากฟังเรืองเดชพยักหน้ารับท่าทางอยากรู้มาก เนตรดาวถูกพันธนาการอยู่ในบ้านเธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้สองพ่อลูกฟังจนจบแต่ท่าทางภูผาบ่งบอกว่าไม่เชื่อในบางเรื่องขณะที่กำนันสิงห์ยังรู้สึกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งถามย้ำว่าที่แกเล่ามาทั้งหมดเนี่ยจริงเหรอ จริงแน่นอนฉันคิดอยู่แล้วเชียวว่าไอ้สิงขอนเนี่ยมันคงไม่ซื่อสัตย์ต่อนาเรืองเดชนักหรอกภูผาแทรกขึ้นกำนันสิงห์พยักหน้าบอกว่า มันคงยังไม่ลืมเรื่องพ่อมันนะสิ พ่อของสิงขอน เนตรดาวพึมพำสงสัยกำนันสิงห์เล่าให้ฟังว่า สิงหาพ่อของสิงขอนเป็นเพื่อนรักร่วมสาบานของเรืองเดชเมื่อ20 กว่าปีก่อนทั้งคู่ทำไม้ที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วสิงหาเกิดตายอย่างมีเงื่อนงำในป่ามีการคาดเดาว่าเรืองเดชวางยาสิงหาเพราะต้องการฮุบกิจการไว้คนเดียวแต่ก็ไม่มีหลักฐาน เรืองเดชเลยรับเลี้ยงสิงขอนใช่ไหมใช่ตอนนั้นสิงขอนอายุราว9 ขวบก็พอจะรู้เรื่องและจำความได้แล้ว ลูกเสือลูกตะเข้ก็เป็นแบบนี้แหละ นาเรืองเดชสัญญาว่าจะให้พราวฟ้าแต่งงานกับสิงขอนคงเพื่อเป็นการไถ่โทษและอยากให้สืบทอดกิจการต่อไป แต่สิงขอนคงต้องการเป็นใหญ่กว่านั้นจึงคิดจะล้มไมเคิลและกำนันด้วยเนดาวพูดอย่างเข้าใจ ทะลุปรุโปร่งแต่ภูผาขบกรามคำรามแค้น ให้มันมาฉันจะวัดกับมันเอง กำนันสิงห์มองเนตรดาวแล้ววกเข้าเรื่องเดิมแล้วยาของกลางนั้นอยู่ที่ไหนมีจริงหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่มีจริงแน่เพราะคงไม่มีใครกล้าแหกตาผู้พันอู่ถันอย่างแน่นอนกำนันสิงห์สีหน้าคล้อยตามคาดเดาว่าหรือว่ามิสเตอร์เอ็กเป็นเจ้าของยานนี่แบบที่เขาลือกันจริงๆคงต้องดูกันไปคราวเนี้ยปล่อยฉันได้หรือยัง ยังภูผาตอบสวนทันทีแต่ฉันมีข้อเสนอให้กำนันสิงห์สงสัยว่าข้อเสนออะไรภูผาไม่ไว้ใจสวนขึ้นก่อนว่าฉันไม่เชื่อแกหรอกไปพ่ออย่าไปสนใจมันเลย แกรู้หรือว่าเขาแลกของกันที่ไหนแล้วคิดว่าจะเข้าไปได้ง่ายๆหรือไง คำพูดของเนดาประโยคนั้นทำให้กำนันสิงห์ฉุดคิดว่าน่าสนใจบอกเธอให้พูดข้อเสนอมาแต่ภูผาไม่เชื่อทำท่าจะทวงพ่ออีกเลยโดนกำนันสิงห์ส่งสายตาปรามก่อนเพ่งเล็งมาที่เนดาวฉันรอฟังอยู่ เนดาวสีหน้าพอใจแล้วบอกความต้องการของตนเองปล่อยฉันก่อนกำนันสิงห์ตกลงส่งสัญญาณให้ลูกน้องแก้มัดเนตรดาว ที่แคมป์กลางป่าของผู้พันอูถันทหารบางส่วนหลับบางส่วนยืนเวรยามเพื่อป้องกันเหตุร้ายคิมหันยังคงถูกจองจำอยู่ท้ายแคมป์มีทหารเฝ้า2คนส่วนบิลลี่กับหัวหน้าทหารนั่งดื่มกันอยู่ท่าทางเมามายห่างออกไปจากตรงนั้นจอบีกับแสงฉายซุ่มมองเพื่อรอเวลาเข้าช่วยคิมหัน ทางน่าจะสะดวกแล้วน่าจะพอไหวงั้นไปจอบีกับแสงฉายเคลื่อนตัวไปในความมืดตรงเข้าไปใกล้แคมป์แล้วจัดการเชือดทหารสองนายด้วยมีดอย่างเร็วโดยที่มันไม่ทันได้ร้องสักแอะเสร็จแล้วค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางคิมหันแสงฉายหมอบตัวต่ำส่งเสียงเรียกคิมหันเบาๆโดยที่จอบีคอยระวังหลังให้เธอ คิมหันนายคิมหัน คิมหันมองตามเสียงแล้วต้องประหลาดใจเมื่อเห็นแสงฉายถามว่ามาได้ไงก็มาช่วยนายไงไปเร็ว ไม่ไปฉันไปไม่ได้อ้าวไงงั้นจอบีขยับเข้ามาถามอย่างไม่เข้าใจคิมหันพูดพลางมองไปอย่างระวังตัวแจฉันรู้แผนการของพวกมันหมดแล้วถ้าฉันหายไปพวกมันจะยกเลิกแผนทันที แผนการอะไร จะมีการแลกของที่แก่งช้างข้ามในวันมะรืน จอบีสีหน้าเข้าใจถามว่าผู้พันอุทันใช่ไหมคิมหันตอบรับแสงฉายเลยเดาต่อว่าเป็นยาเสพติดของกลางใช่ไหมใช่แล้วจะให้พวกเราทำยังไง